จะต้องพึ่ง source of income source ของภาษีตัวอื่นหมดเลย ตัวนี้มันนิดเดียว มาดูว่ามันจะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหม ของคนในสังคมคือประการที่สอง มันก็มองว่า มันจะไปปรับเปลี่ยนอะไรล่ะในเมื่อคุณเก็บเขา ตอนพอเขาตายแล้วคุณก็เก็บเขา มันไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เหมือนกับภาษีบุหรี่ภาษีเหล้า หรือภาษีอย่างอื่นที่ไปช่วยปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมของคน อันนี้เหมือนกับว่า มึงก็รวยนะกูก็เอาก็แล้วกัน ก็ขอมาส่วนหนึ่ง ถามว่าจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำไหม มันก็คงช่วยส่วนหนึ่ง 0.1% หรือ 2-3 พันล้านก็ช่วยได้บ้าง ลดความเหลื่อมล้ำได้นิดหน่อย แต่ถามว่าแล้วลดความเหลื่อมล้ำนิดหน่อยเนี่ย ทำไมมันถึงได้น้อย และลดความเหลื่อมล้ำจากใคร นี่เป็นโจทย์ในสมองผมที่ผมไปคิดต่อ ผมก็เลยยังพูดกับหลายคนเลยบอก ไอ้เราก็ไม่ได้มีมรดกอะไร หรือว่าไม่ได้จะรับมรดกอะไรหรอกที่จะเกิน50 ล้านอะไรขนาดนี้ แต่ว่า มานั่งคิดดูแล้วเนี่ยมัน work ไหมไอ้ภาษีอันนี้ ก็มานั่งคิดดูว่า คนที่เขามีเงิน มากๆ เขาคงมีธุรกิจอยู่ต่างประเทศ เขาคงมีการโอนเงินไปไปมามา คนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยเขาไม่โวยเลยอยากจะเก็บไป เพราะว่าเขามี account อยู่ต่างประเทศ เขาสามารถที่จะโอนเงินทางผ่านธุรกิจในเครือเขาอยู่ต่างประเทศ ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เขาก็เฉยๆ คนที่อยู่ในประเทศ คนที่พอจะรู้ว่าจะต้องไปก่อน คือหมายความว่า กลัวว่าจะเสียภาษีมรดก ก็โอนที่โอนทางโอนหุ้นให้ลูก บางคนบอก โอนไปในระวังลูกมันจะทิ้งนะ เขาก็บอกว่า ไม่เห็นยากเลย วันนี้มีคนส่งไลน์มาบอกผมว่า ดร.อะไรวลัยเสถียรสุวรรณวลัยเสถียรไปพูดที่ไหนไม่รู้ บอกไม่เห็นยากเลย ที่ดินเนี่ย ก็โอนให้ลูกมันไปสัก 99% 99 ส่วน ถือไว้ร่วมมรดกร่วมสิทธิอยู่อีก 1% ตรงลูกมันก็ขายไม่ได้ ไอ้ 1% เราก็ถือไว้พอถึงเวลาเราตาย ก็คำนวณมรดกไป 1% นั้นก็แล้วกัน เพราะอันนั้นมันเป็นของเขาอะ ผมมีดีกว่านั้นอีก